มักแล้วก็มักบ่ได้มักแต่ใจเบิดทั้งใจทั้งกายสิเอายังไงไปขอ สิเอาที่เขาไปแต่ง น้องของน้องคือแพงได้หอมแก้มแดงไอสิยังสู้ตายก็บ่ต้องสูงหักบ่สัก ต้องหุงบ่ต้องหุงบ่ต้องหุงเมื่อใดมีเงินที่ยามเบิกไม่ยอม
สวัสดีครับวันนี้มี Power Amp นะครับเป็น ไฟ 2 ระบบนะครับไฟ 12 โวลต์แล้วก็ไฟบ้านได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังอันนี้นะครับด้านหลังมันก็จะมี ไฟ 220 นะครับแล้วก็ไฟ DC 12 โวลต์ได้นะครับแล้วก็ลำโพงซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณเข้าแบบใช้สายตัวนี้จะเป็น ต่อคอมต่อโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้แบบใช้สายแล้วก็มีเสา FM ให้นะครับ ตัวนี้ เป็น IC แบบขยายนะครับรุ่นใหม่เสียงดีมากเสียงความแรงมากนะครับ ต่อ 15 นิ้วคู่หนึ่งนะครับคงปั๊มได้เลยนะครับ15 12 10 นิ้วได้หมดเลยนะครับถ้า15นี้ได้คู่หนึ่งเลยนะครับ คงปั๊มแน่ๆนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับมีหน้าจอ USB นะครับมีบลูทูธ USB นะครับแล้วก็มี AUX ให้ แล้วก็มีตัวนี้มีเสียงเอฟเฟกต์ในตัวให้นะครับนี่ลูกค้าสามารถกด ใครเอาไปทำรถโฆษณานะครับอัดสปอร์ตพวกนี้ ก็จะนะครับเป็นเสียงเอฟเฟกต์ในตัวเลย นี่นะครับมี6แบบเสียงนะครับเป็นเอฟเฟกต์ในตัว นะครับแล้วก็สามารถเสียบไมค์ได้นะครับตัวนี้เสียบไมค์ได้1ช่องมีไมค์ปรับ volume ไมค์แล้วก็มี Echo ให้นะครับเสียงเพลงนี่สามารถปรับเสียงเบสเสียงแหลมได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันนะครับเดี๋ยวลองฟังเพลงกัน
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉัน
ตอนนี้ test กับแบตเตอรี่อยู่นะครับใช้ไฟแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ12 โวลต์12 โวลต์แรงๆเลยครับ ตัวนี้แรงจริงนะครับเป็น IC ขยายรุ่นใหม่นะครับที่ใช้กับ power รถยนต์นะครับ ไฟบ้านก็จะเป็นแบบ switching นะครับ แรงมากนะครับ ตัวเดียวจบเลยนะครับ นี่ test อยู่กับดอก15นะครับ ตัวนี้ขนาดตัวเครื่องนะครับ กว้าง 28 เซนนะครับ ยาวลึกลงไปข้างหลัง 20 เซนแล้วก็ ความสูงความหนาอยู่ที่ 7.5 เซนนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ เสียงดีเลยใครสนใจ ทักมาได้เลยนะครับ สินค้าประกัน 1 ปี เดี๋ยวมา test ไมค์กันนะครับ ไมค์ นี่เลยครับ ไมค์ใช้ไมค์ลอยนะครับ เสียบเข้าไปครับ เร่ง volume นิดนึงนะครับ โล1 2 3 4เช็ค1 2 3 4 test อันนี้ใส่ Echo หน่อยนะครับโล1 2 3 4เช็ค 1 2 3 นะครับ ใช้เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ นี่เป็นเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ เสียง Echo เอ้ย เสียงปรบมือนะครับ เสียงปรบมือเดี๋ยวเอา Echo ลงหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช้ Echo นะครับ มีทั้งหมด 6 เสียงนะครับ เอฟเฟกต์
Papà l'americano.